เขาก็ทำอะไรไม่ได้โดยไม่พูดเลยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ทำไม่มีกฎหมายที่ทรมานสัตว์อะค่ะทุกวันเนี่ยเข้าใจว่าเขาอยากเลี้ยงสัตว์แต่ แต่คุณมีไม่พอที่จะเลี้ยงเนี่ยมันมันก็ลำบากเราเพราะว่าเขา พอเขาหิวอ่ะเขาก็ต้องร้องร้องเสียงโหยหวนมากทุกๆวันเลย สักประมาณเช้ามาเนี่ยตีสี่เขาจะตื่นแล้วค่ะสัตว์ตีสี่นี่ตื่นละ แล้วเราก็จำเป็นต้องตื่นเพราะว่า มันเสียงมันดังมากแล้วก็ตีสี่ถึงแปดโมงเช้าดังที่สุดก็คือขอเขาว่าเทศบาลบอกว่าส่งมาสักคนได้ไหมคะมามานอนบ้านเราก็ได้เพื่อมาดูเขาก็บอกผมทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของผม แต่ถ้าคุณไม่มาตรวจจริงๆมามารับรู้ว่าปัญหาของประชาชนจริงๆอ่ะ คุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่า จริงๆอ่ะมันมันมันหนักหนาขนาดไหนเขาบอกตอนนี้มีปัญหาเยอะแยะของคุณอ่ะปัญปัญหาที่นิดเดียว เราก็บอกว่าถ้าคุณน่ะไม่ได้หลับทั้งวันทั้งคืนน่ะต่อติดต่อกันน่ะเป็นปีเป็นแล้งเนี่ย คุณคุณจะเอาอารมณ์ที่ไหนเอาสมาธิที่ไหนเอาเอาความที่อยากจะมีความสุขกับเหมือนคนอื่นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เหนื่อยมากกับการที่ว่าเขาไม่สามารถที่จะใช้กฎหมายได้เลยอะค่ะ กฎหมายไม่ไม่สามารถใช้กับที่นี่ได้เลยไม่เข้าใจไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้พี่เรียกสมมติว่าที่บ้านติดกันตอนนี้เราพูดถึงว่าเรา เราพูดถึงว่าความเดือดร้อนเราเนาะแล้วตอนเนี้ยเราต้องการ ให้เขาเข้ามาดำเนินการยังไงบ้างครับ
มอน มันกระทบเยอะ
ป้าก่อน
รู้สึกอย่างไหม
ตรวจว่าอ่า เขาเปิดบริษัทอ่ะเขาเขามีใบไหมเขามีใบอนุญาตเปิดเป็นสวนสัตว์ไหม
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาเอาสัตว์มาเลี้ยงเขามีใบไหม ช้างม้าวัวควายน่าจะมีนะเพราะว่าคราวก่อนที่ทำสัญญากันอ่ะ อ่าในอำเภอบอกว่าให้ไปให้ไปลงทะเบียนเพราะทุกทีเขาก็ไม่ได้ลงทะเบียนแล้วก็ไม่มีบัตร บัตรที่จะต้องนำเข้าสัตว์หรือเอานำออกสัตว์เนี่ยเขาก็ไม่มีอะไรสักอย่างเขาน่าจะมีไม่เขาไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่จริงๆก็คืออยากให้สัตว์ที่มีเสียงดังเนี่ยค่ะออกไป ออกไปให้หมดคืออย่างห่านเนี่ยต้องเอาออกไปแล้วค่ะเพราะว่า เราทนไม่ได้เพราะว่าห่านตัวเดียวก็เสียงดังอันนี้มีเก้าตัวมันก็ยิ่งดังใหญ่ คือขออย่างเดียว แล้วก็ไก่เนี่ยค่ะ ไก่ที่มันขันเนี่ย ไก่ขันเนี่ย ชาวบ้านถ้าเป็นชาวบ้านจริงๆอ่ะเขาไม่มีไก่เป็นร้อยร้อยตัวหรอกค่ะ อันนี้เขามีไก่ตัวที่ขันอ่ะ ถ้าสมมุติมันมีหนึ่งตัวก็โอเค เหมือนชาวบ้านทั่วไปห้าตัวนี้เรายังโอเค แต่ถ้ามันมียี่สิบตัวขึ้นไปเนี่ย เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันค่ะ แต่ห่านเนี่ย สำคัญมากเลย แล้วก็แพะที่มันแอตลอดเวลานั่นน่ะ เพราะมันมันนอนไม่ได้เลยค่ะ มันมันไม่ไม่สามารถที่จะอยู่อย่างสงบได้ คือจริงๆอ่ะทุกคนจะต้องในความเป็นจริงน่ะ เมื่อเขาทำงานทั้งวันเสร็จแล้ว กลางคืนเขาต้องพักผ่อน เขาต้องมีเวลาที่ได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ แต่เราไม่ไม่สามารถที่จะพักผ่อนได้ค่ะ
สำนักให้มัน
ลดลง
ลดลงแล้วก็เอาเท่าที่จะ ที่เรารักมันใช่ไหมคะเท่าที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาเลี้ยงกันทั่วๆไปเอาไปชื่นชมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่เป็นพาณิชย์
ค่ะไม่ใช่เชิงพาณิชย์อย่างนี้ค่ะ
ไม่ใช่เชิงพาณิชย์เนาะ
แล้วก็ จริงๆแล้วต้องการให้ย้ายด้วยมากกว่าค่ะ ไม่ต้องการให้มีเลยจริงๆแล้วนะคะ เพราะว่า สิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างมันไม่เหมาะสมนะคะสวนสัตว์มันต้องสวนสัตว์ธรรมชาติจริงๆใช่ไหมคะเหมือนที่เขาทำกันทั่วๆไปนะต้องมีต่างหากไม่ใช่ว่ามาอยู่กับชาวบ้านอย่างนี้ไม่ใช่นะคะแล้วก็ตอนนี้ป้าจะมีปัญหาอย่างหนึ่งป้าทำร้านกาแฟนะคะเขาจะ เขาจะมาเช่าแล้วเขามาเห็นอย่างนี้เขาไม่มาแล้วค่ะ เนี่ยตรงนั้นค่ะตรงข้างหน้านะคะ คือสรุปแล้วทำอะไรไม่ได้สักอย่าง เรามาเราก็หนวกหูขนาดตอนกลางวันนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างนะมันไม่เหมาะสมสงสารสัตว์ค่ะ
ตอนนี้ลุงกับป้าเขามีบ้านอยู่ เขาก็ดัง เขาก็ไม่ไม่มานอนเข้ามาทำมาแต่กลางวัน
ค่ะตอนนี้ก็อยู่
เพราะว่าอยู่ไม่ได้ค่ะ
สร้างบ้านไว้
เปิดถังขยะมันหิวเลยพี่ถ่ายตรงนั้นด้วย โอ้แพะห้อยเป็นฝูงด้วย นะนะ อือฮึ กินอาหาร
ป้าเงียมที่ร้องเรียนไป อันนี้ของป้าลำไพอยู่ที่นี่
ก่อนแน่เนี่ยของพี่เขาครับ
ของ
ที่เขาร้องเรียน
ร่างใหม่ได้เหรอพี่
ร่างใหม่
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เต้น
เออ
รายละเอียดอันเดียวกันนะครับ
เออ แล้วแกยังเพิ่มอยู่ประมาณเนี้ย
ข้อตกลงมันมีมด
อย่างเดียว ต้องทำหัวหอบถัง แล้วก็บอกว่าได้อะไร ไม่ใช่ใจดำเขาก็อารมณ์หมดเลยผมเจ็บหนักละ เดี๋ยวทำต่อ
พูดถังขยะมันหิวไปพี่ถ่ายตรงนี้ด้วย โอ้แพะห้อยเป็นฝูงด้วยอะ